เอาทุกคนกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะกล้องนี้นะครับ โอเค1 2 3
แล้วใจตอนนี้มันอยู่ที่ใครล่ะจ๊ะ
นั่น ถ้าพวกเราพอโหวตเสร็จแล้วเอาเขากลับไปเลย
ได้ จัดการเอง
ครับผม
ค่ะ
หลายคนก็อยากรู้ใจคุณอยู่ไหน ฮะ
ใจพี่อยู่ในหนังไงอยู่กับ
ใช่
โอ้ยช่วยกันอยู่เกินนะคู่นี้
ใจพี่อยู่กับหนังตลอดตอนนี้แบบ
คำถามต่อไป
เอาต่อไป เขาบอกว่าเอ๊ะมาจัดงานแถลงข่าวเชียงใหม่แล้วเนี่ยนะฮะก็อยากฟังพี่ๆอู้กับเมืองบ้างกับเจ้า
ได้เตรียม
อู้ได้กับเจ้ายังอู้ได้กับเจ้า
อู้ได้ครับก็ดีใจนะครับที่ได้วิ่งบ้านมาครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือชาวเชียงใหม่ทุกคนนะสวัสดีครับแกมเนอร์สวัสดีครับ
พลอยฟังได้ไหมพลอยฟังออกไหม
อะ
แปลหน่อยแปลหน่อย
ฟังออกก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับมาได้เจอชาวเหนือทุกคนสวัสดีครับ
เป๊ะเลยนะฮะโอเคครับ 80% นี้นะครับก็ไปถ่ายทำแบบว่ากลางน้ำนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพูดมาผมก็ไม่ได้เปิดทีวีดูด้วย
ลองดูอ่ะ
อะไร
เหมือนกัน love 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 คือเธอกับฉัน เอา เต้นเหมือนตอนที่อยู่คอหอคนนั้นน่ะ
ฮะ อ๋อเหรอ
สมการ love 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 5 4 3 สมการ
เขารอ
love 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 คือเธอกับฉันสมการ
พ่อ
love ผม
พ่อฉันอายจริงๆเดี๋ยวก่อน
แล้วผมไม่แคร์ด้วยสมการเลขสมการแล้วผมทำได้
คือเมื่อกี้เป็นท่ามาดามมดเดี๋ยวก่อนขอไปฝึกซ้อมก่อน
ฝึกซ้อมก่อน
แต่จริงท่าจริงๆมันคือยังไงนะ
นี่คือสมการแล้วไง
หวานมาก
แล้ววันนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับชาวเชียงใหม่เนี่ยคงจะเห็นนะครับว่าเรามีนักแสดง